สวัสดีวันนี้มาดูผู้เฒ่าตกปลา ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ใช้กระสือตกครับนี่กระสือ ถ่ายเครื่องมือหากินอ๋อนี่เหยื่อขนมปัง ยามว่างของผู้เฒ่า ไม่มีอะไรทำก็ตกปลาเดี๋ยวดูปริมาณปลาที่วันนี้ได้เยอะยังแวบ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 โอ้โหนี่โอ้ยปลานิลตัวใหญ่แฮะวันนี้ เออวันนี้ปลานิลตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่อะเนี่ย ไปทอดกรอบแล้วเอาพริกราดเนาะแจ๋วเลยอ่ะ ตกปลาริมคลองครับ นี่น้ำเริ่มลงแล้วนี่ทีแรกขึ้นมาถึงนี่ตอนนี้ลงวันนี้ลงไปตั้งเท่าไหร่อ่ะเมตรกว่าเกือบ2 เมตรมั้งคงเร่งปล่อยน้ำแล้วครับ กลัวน้ำท่วม วันนี้ถือว่าน้ำแห้งมาก อันนั้นอะไรอะเบ็ดใครหรือสายอะไรนะ
สายเคเบิล
อ๋อสายเคเบิลมันขาดจมน้ำคลองวันนี้สวยครับผม อากาศดี อันนี้ใช้ขนมปังหุ้มแล้วก็เหวี่ยงป๊าบสุดยอด
สุดติ่งกระดิ่งแมว
โอเคครับ มาดูอีกเจ้าหนึ่งคนนี้เขาได้ตัวใหญ่ ตัวแรกป่ะครับเนี่ย
ครับผม
โอ้
ใส่ตัวไหนไม่รู้มันพันยากเลยพี่
คุ้มกว่าพวกกระสือ <laughs> กระสือได้น้อยได้ตัวน้อย เดี๋ยวเขาปลดก่อน
ตัวเล็ก
ใช้เหยื่ออะไรเหยื่อขนมปัง
ครับผม
อันนี้ใช้เบ็ดเนาะ
เบ็ดเดี่ยว
เบ็ดตัวเล็กไหม
เบ็ดตัวเล็กขาดไปตัวนึงแล้วไม่ติดอีกมั้ง
ไม่ได้ใช้ทุ่นเนาะใช้เบ็ดอ๋อตัวปกติที่ขายตลาดโล40วันนั้นไอ้ตลาดตรงนี้ก็ขาย50กับไซส์เนี้ยท้ายตลาดน่ะโอ้โหถือว่าใหญ่เออโอเคโอเคโอเคนี่
วานใหญ่กว่านี้อีกวานเนี้ย
อืม
วานนี้ผมก็ได้ใหญ่
โอเคครับ